세 마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰, 애기 곰. 아빠 곰은 둥둥해. 엄마 곰은 간지네. 애기 곰은 너무 귀여워.
อ๋อนอน
โอ้อย่างนี้ด้วย
โอ้นี่ท่าจบนี่ท่าจบ
อ๋อถ้าจบ
ท่าจบ
อ้าวต่อ
เซมารีอ่ะเต้นต่อ
อ้าวหลับต่อแล้ว
หลับ โอเคป๊าป๊าปิด ป๊าป๊าปิดเพลงเลยนะใช่ป่ะ
<laughs> หลับแล้วเนี่ย เปิดตัวเร็ว
เต้นโชว์เต้นโชว์ เอ็น
อ้าวเต้นโชว์หน่อย
เต้นเต้นเราเจอ
อ้าว
เออรุนแรงรุนแรง
ไหนอ่ะ เร็ว เต้นกับมาม่า เต้นกับมาม่า เอาเต้นตรงนั้นเหรอ
แน่นอน
ป่ะป่ะ เออ เดี๋ยวมาอันนี้เอาถอด นี่เซนเตอร์ส เอาอะไรอ่ะ เฮ้ย โชว์เดินนี่นั่นโทษโอ้ไม่ถนัดให้ถอดรองเท้า
เดิน
เฮ้ยจำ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 ไม่นอนมาปั๊ม
ไหนจำจำแปลว่าอะไรจำ
โอ้มาสเกิลปั๊มปั๊มปั๊ม
จำจำ
เอาต่อเลย มา เรียกเบบีมาเต้นหน่อย ไม่เอาแล้วเหรอ
Knees and toes and eye
No no เอาแมงมุมเหรอ
ไหน eye อยู่ไหน eye eye
ไอ
eye
ไอไอ
nose nose nose
nose nose nose
nose mouse
เมาส์อยู่ไหนครับ เมาส์
mouse mouse
โอ้ หมู
nose mouse mouse nose
ห
mouse อ่ะ mouse อยู่ไหน mouse
เมาส์ ป่า
ear ear
เอียหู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  head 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 อยู่ไหน head หัวหัวนี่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 
head ไหน head head need need
นี่ นี่นี่นี่
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี่ข่าวข่าวโทร ข้อเท้า เออหนอเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวนะเอาเพลงอะไรดีโอ้
เอาแมงมุมไหม
ไม่มีแรง
โอ้ไม่มีแรงขึ้นแล้ว
ไม่มีแรงแล้ว
โอ้ ไหนไหนลุกขึ้นหน่อยสิ
เพลงอะไรเพลงอะไรลูก
ลุกขึ้นลุกขึ้นหน่อยโอ้ยลุกไม่ไหวแล้วโอ้นอนดีกว่า
โอ้ทำไมหลับแล้วล่ะถ้าจบถ้าจบถ้าจบ
ไหนจบแล้วเพลงจบแล้วทำยังไง
ถ้าจบ
หลับเลย หลับเลย เบบีธันวาหันมาหน่อยธันวา
โอ้โห ไข่ยานเลยไข่ยานแล้ว
ธันวาธันวาหันมาหน่อยธันวาโอ้ตีอะไร ธันวา
โอ้ฝุ่นเหรอ
ธันวา
ไม่ใช่
เบบีโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นอะไรนะ
อะไรโอ้โอ้
โอ้โอ้เฮ้ย ฮะ
อุ้ยอุ้ยมันเดินได้อุ้ย
พุ่งอ้าวหนูหนูนี่อยู่ไปไหนแล้วหนูหนูที่มือเบบีนะ
อุ้ย ว้าย อุ้ย อะไรอ่ะลูก อย่าไปหาป๊าป๊าอย่าให้มาหามาม่านะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เออไปใส่ป๊าป๊าเลย ว้าย
อ้าวติดมือไปแล้ว
ใส่ให้ป๊าป๊าเลยลูกมาม่ากลัวนะ
ไหน อยู่ไหนแล้ว
มาม่ากลัวไม่ใช่
ให้มาม่าดูตัวอะไรนะ ปาก ปาก อ๋อ
เอาไม่ให้ป๊าป๊าไปโอ้ย
ไปอยู่ไหนแล้ว
อ้าวติดมือเบบีแล้ว อ้าวนี่ไงเอาให้ป๊าป๊าไป ป๊าหม่ำนะ
ไม่มาป๊าป๊าไม่มา
โอ้ยป๊าป๊า กินยาพิษแก้
อร่อยจริงๆอะไรติดขาเบบี
อ๋อไม่ไม่ไม่
โอ้ no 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 ป๊าป๊าไม่กินนะป๊าป๊าไม่กิน
ไม่เอา กินไม่ได้ลูก เอามาเปิดเพลงให้ธันวาเต้นดีกว่านะ
ป้อนมาม่ามั่ง ป้อนมาม่าบ้าง ป้อนมาม่ามั่ง เอาไปเอาเลยเอามาม่า
อุ้ยเบบีดู
เอาไป มาม่ามา
น้องนี่
มาแบบ
ดูน้องนี่สิ
อ้าวเดี๋ยวจะเต้น วิ่งเร็วจัง
อุ้ย มาดูเลยมาเลย
อันถอดเนียนถอด